สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวอภิวิชญา วงศ์เพชรค่ะ อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5/9 เลขที่ 19 ค่ะ วันนี้นะคะก็จะมานำเสนออินโฟกราฟิกเรื่องบ่อเกิดศาสนาค่ะ ก็ได้ทำเป็นใบงานมาแล้วนะคะ นี่ค่ะ ก็มีมูลเหตุทั้งหมด 3 อย่างนะคะ ก็อย่างแรกกันเลยค่ะ ข้อที่ 1 นะคะ เกิดจากความกลัวค่ะ ความกลัวนะคะก็มีหลายอย่างมากค่ะ วันนี้ก็จะมายกตัวอย่างเรื่อง มนุษย์เกิดความกลัวต่อสภาพภูมิอากาศ กลัวปรากฏการณ์ทางธรรมชาติต่างๆนะคะ เช่น ฝนตก ฟ้าร้อง ฟ้าผ่า ฟ้าแลบค่ะ เป็นเหตุให้เกิดความสงสัย ความอยากรู้ อยากพ้นไปจากสิ่งที่เป็นทุกข์อะค่ะ จึงหาวิธีการต่างๆ เพื่อเป็นเครื่องมือหลุดพ้นไปจากสิ่งเหล่านั้น เช่น สมัยก่อน คนกลัวฝนตก ฟ้าร้อง ฟ้าแลบ เครื่องมือและความรู้ยังมีไม่มากพอนะคะ ก็คิดว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ย เป็นเทพเจ้าหรือภูตผีปีศาจเป็นคนทำขึ้นนะคะ แล้วก็คิดว่าคงมีอะไรดลบันดาลขึ้นมาค่ะ สรุปแล้วก็คือการพยายามคิดค้นหาความจริง และให้ตัวเองปลอดพ้นไปจากภัยธรรมชาติอะค่ะ จึงทำให้มนุษย์แสวงหาความรู้ต่างๆขึ้นมา จนกลายเป็นศาสนาขึ้นมาค่ะ อย่างที่สองนะคะ เกิดจากความต้องการพ้นทุกข์ค่ะ ความทุกข์นะคะก็มีหลายอย่างหลายรูปแบบมากเลยค่ะ แต่ว่าวันนี้เราจะมานำเสนอความทุกข์ ทางกายนะคะ ความทุกข์ทางกายเนี่ยหมายถึงทุกข์ที่เกิดจากการเจ็บป่วย เป็นไข้ ตัวร้อน เราไม่สบายตัวนะคะ ความเสื่อมสภาพของร่างกาย และความทุกข์อื่นๆ พอมีความทุกข์นะคะ เราก็จะหาเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจ เพื่อทำให้ตัวเองเนี่ย พ้นทุกข์ จึงเกิดศาสนาขึ้นมาเพื่อทำให้เราพ้นทุกข์และมีความสุขต่อไปนะคะ อย่างที่3นะคะ เกิดจากหลักประกันของสังคม หรือความต้องการความสงบสุขของสังคมค่ะ ด้วยเหตุที่ว่าทางกฎหมาย ระเบียบกฎเกณฑ์ต่างๆ ที่มนุษย์สร้างขึ้นมานะคะ เป็นข้อตกลงร่วมกันยังไม่สามารถทำให้สังคมสงบสุขได้ทั้งหมดค่ะ ดังนั้นการมีหลักธรรมทางศาสนามาช่วยขัดเกลาจิตใจของมนุษย์ ก็จะทำให้มนุษย์อยู่ร่วมกันอย่างสันติสุขมากยิ่งขึ้นค่ะ ยกตัวอย่างนะคะ อย่างเช่น การดื่มสุราของมึนเมานะคะ จะทำให้เราเนี่ยไม่มีสติค่ะ ทำให้เราขาดสติ จึงเกิดกฎระเบียบทางศาสนาขึ้นมาค่ะ ว่า ถ้าเราเนี่ยดื่มสุราหรือของมึนเมานะคะ ก็จะทำให้เราตกนรกค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณนะคะ